แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ 12 สิงหาคมกับคำขวัญวันแม่แห่งชาติปี 2568 เทิดพระคุณแม่ยิ่งใหญ่เหนือพรรณนาค่ะ โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี 2568 ความว่าคือคุณเขาลำเนาไพรคือสายน้ำ คือความงามความสุขคือทุกสิ่ง คือความรักความห่วงใยอันแท้จริง พระคุณแม่ใหญ่ยิ่งผ่อนพันนานาคำขวัญนี้ค่ะ เปรียบเหมือนคุณแม่เนี่ยเป็นดังภูเขาแล้วก็สายน้ำอันเป็นที่พึ่งพิงแล้วก็ล่อเลี้ยงชีวิต เปรียบเสมือนความงาม ความสุข แล้วก็ความรักความห่วงใยอันบริสุทธิ์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะพรรณนาได้ครบถ้วนค่ะ
ดอกไม้สัญลักษณ์ประจำวันแม่ก็คือดอกมะลินะคะโดยเทสีขาวบริสุทธิ์แล้วก็กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ค่ะสื่อถึงความรักอันบริสุทธิ์แล้วก็ไม่สิ้นสุดเทเมเนี่ยมีต่อโลกก็เลยได้รับการยกย่องให้เป็นดอกไม้แทนความหมายแห่งวันแม่ค่ะทางนี้เนี่ยวันที่12 สิงหาคมค่ะก็ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วก็ได้มีการกำหนดให้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2519 เป็นต้นมาเป็นวันแม่แห่งชาติค่ะเพื่อจะเฉลิมพระเกียรติและก็แสดงความกตัญญูต่อพระคุณแม่นั่นเองนะคะ